สวัสดีค่ะ พามาเดินไชน่าทาวน์อีกแล้วนะคะ จะมาซื้อของหลายอย่างเลยค่ะ ก็แวะมาดูแผงเดิม หลินจือดำ เขาเก็บได้ดีมากเลยค่ะ มอดไม่แทะ มอดไม่กัดเลยอ่ะ ไม่รู้เขาเขาเก็บยังไง สวยจัง ส่วนอันนี้เป็น นี่ก็เหมือนกันค่ะ หลินจือแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะ เก็บได้ไม่เกินปีค่ะ มอดมันจะมาชอนมามาชัย เนี่ยมอดมันจะมากัดค่ะ นี่เป็นหลินจือดอกใหญ่ มาครั้งนี้เจอเห็ดโมเรล โมเรลแห้งค่ะ น้ำหนักเบามากเลย สวยด้วยค่ะ สวยจังเลย เบาเบา หายากมากในแถบที่อยู่เนี่ยค่ะ ป่าที่ไปเดินหาเห็ดเนี่ย โมเรลหายากจริงๆ นี่เป็นโมเรลนะคะ อยู่ข้างๆกันจะเป็นเห็ดเยื่อไผ่ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าคือเห็ด เยื่อไผ่ยังมีอยู่ ก็เขาเล่นเขียนว่า dry bamboo โอ้โห ดูดอกนี้ ดอกเบ้อเร่อเลย แต่ร้านนี้ขายแพงค่ะ พาวหนึ่ง พาวหนึ่งร้อยแปดเหรียญ ร้อยแปดดอลลาร์นะคะ เนี่ย แล้วเขาเขียนว่า dry bamboo โอ้ ดอกใหญ่ ดอกเมื่อกี้เนี่ยดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดูอีกร้านหนึ่ง ถึงได้แปลกใจทำไมอีกร้านหนึ่งขายถูกมากค่ะ โอ้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สองดอกเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เห็ดที่ใช้ทำยานะคะ เขาเอาไปทำซุปต้มจืด แล้วเขาบอกอร่อยด้วยค่ะ ตอนแรกนึกว่าทำยาอย่างเดียวไม่ใช่ ทำซุปด้วยค่ะ ทำกับข้าวด้วย เนี่ย ดอกใหญ่มากอ่ะ นี่ค่ะ ปิดไว้ให้เขาก่อน เขาจะเอา พลาสติกปิดไว้แบบนี้ค่ะ ขอปิดเสียงนะคะ เพราะมีรถคันหนึ่งเปิดเพลงดังลั่นเลยค่ะ นี่เป็นโสม เป็นโสมหัวเล็ก เขาขายพาวละสี่สิบ เหรียญ คือปอนด์ละสี่สิบดอลลาร์ค่ะ ถ้าหากซื้อสามปอนด์เขาลดให้ สิบดอลลาร์ก็คือ หนึ่งร้อยกับสิบดอลลาร์ค่ะ ในถุงนี้จะเป็น เป็นใบของผักกาดตีนหมีที่เอาไปทำผักดองค่ะ ส่วนที่เป็นใบเขาจะตัด เขาจะตัดมาขายถุงละหนึ่งเหรียญ ถุงใหญ่นะคะ เนี่ย เคยซื้อไปไปกิน ดูสิเนี่ย ถุงใหญ่ ถุงเบ้อเริ่มเลย หนักด้วย เห็นมันอย่างแบบนี้นะคะเอาไปนึ่งปนกับข้าวเหนียว หวานอร่อยดี อันนี้เผือกค่ะ ขิง ขิงแบบหัวเล็กกับกับขิงแบบหัวใหญ่ เอาไปปลูกได้เลย แต่มองหาไม่เคยเห็นแก่นตะวันในไชน่าทาวน์ค่ะ ถั่วฝักยาวสดดี โอ้ถั่วฝักยาวแพงค่ะ พาวละห้าเหรียญห้าสิบค่ะถั่วฝักยาวแพง ถั่วแปด รากบัวนี่นะคะต้นที่บอกว่าใบมันขมๆแต่แต่ต้นมันอะจะหวานค่ะ ไม่รู้เอเอชอยค่ะละล้านนะเขาเพิ่งเอามาวางเมื่อกี้ สงสัยต้องต้องซื้อถุงนึง โอ้แต่มันหนักค่ะ มันหนัก เขาเพิ่งเอามาวางเมื่อกี้ เอาไปทำผักดองอร่อยมากเนี่ย นี่ค่ะถุงละถุงละหนึ่งเหรียญส่วนนี้เป็น watercress นะคะ watercress ค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อไปละซื้อไปถุงหนึ่งแต่ยังไม่ซื้อตอนนี้มันหนักหนักจริงๆค่ะนี่ค่ะที่เขาตัดใบออก ส่วนตรงเขาจะขาย ตรงนี้พาวละสองเหรียญค่ะที่เขาเอาไปทำผักดองอ่ะส่วนใบเขาตัดออกก็ แทนที่จะทิ้งเขาไปใส่ถุงขายอีกต่างหากค่ะ โอ้อาม่าขายดี เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ เขามานั่งแกะแต่เขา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 งัดเขาเอามีด ทำได้ดีมากค่ะคือเห็นเห็นเป็นสองสีค่ะแปะไว้ แว่นแก้วเขาขาย กระถางละห้าเหรียญเห็นไหมคะพวกเนี้ยเขาเขาเพาะต้นไม้มาวางขายไว้ตามฟุตบาทค่ะ เนี่ย เขาขายได้นะ ไอวี่ยังเอามาขายเลย อันนี้ ก็เอามาขายค่ะอันนี้ยังเอามาขายเลย มี มี ลิ้นมังกรด้วย กระบองเพชรด้วยค่ะ กระถางละโอ้โห กระบองเพชรสิบเหรียญเนี่ย กระบองเพชรตั้งสิบเหรียญลิ้นมังกรห้าเหรียญค่ะไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ น่าจะเป็นหัวของพุทธรักษาแน่ๆเลยค่ะ โอ้ เห็นไหมเขาเอามาวางขายแต่หนาวนะต้องคนแปะไว้เขาเขานั่งแกะค่ะ เขาแกะได้เยอะใช่ไหมคะอ๋อที่แกะเป็นแบบนี้นี่เอง ดูนะคะที่หนีบค่ะ นี่ไงเขาใช้อันนั้นหนีบ โอ้แต่คนนี้ดู อ๋อเขาเนี่ยแบบนี้ นี่เขามีเวียดรูทด้วยแล้วก็มีมีเขี้ยวสิงโตอันนี้ก็คือ นั่นนะคะ มันจะคล้ายๆโกฐจุฬาลัมพาแต่มันน่าจะเป็นจิงจูฉ่ายเกาหลีค่ะ มันคืออะไร มันโกดจุฬาลำพาแน่ๆเลยเนี่ยค่ะ ใช่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นนั่นนะคะ เขี้ยวสิงโตค่ะ โอ้โกดจุฬาลำพาแน่เลยเนี่ย มีแปะก๊วยอีกแล้วนะคะ โอ้เกาลัดดูดิเกาลัดลูกมะนาวเลย นี่มันสงสัยเป็นเกาลัดที่เขาแกะออกมาแล้วเขาขายสามพาวสิบเหรียญค่ะ ลูกใหญ่ กล้วยน้ำว้า เขาขายเป็นพาวนะคะ พาวหนึ่ง เหรียญกับห้าสิบเซน โอ้แบบนี้เอาไปทำกล้วยฉาบได้เลยค่ะ ดูสิ <laughs> นี่จะเป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่สดนะคะเนี่ย พวกร้านอาหารไทยเขาก็จะมาซื้อ ที่ไชน่าทาวน์นี่แหละค่ะ เส้นใหญ่สด